ผมเองไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่า คนแบบผมจะมาเจอกับความรักที่แท้จริงได้ เพราะว่า ผม เป็นเกย์ครับ
ต่อให้นายแก่ ลุกไปฉี่ไม่ไหว ไม่มีใครหาข้าวให้กิน หลงหลงลืมลืม เราก็จะไม่ลืมนายนะ
ดีใจด้วยนะครับ ที่คนไข้รู้สึกตัวแล้ว แต่เขาอาจจะมีอาการสูญเสียความทรงจำบางส่วน
ใครเหรอครับ
เราสองคน
สุขก็เพราะรัก
เป็นแฟนกัน
เศร้าก็เพราะรัก
ผู้ชายกับผู้ชายนะแฟนกัน
เจ็บเพราะต้อง
มันจะเป็นไปได้ไงล่ะ
จากแต่อยู่ก็ฝืนใจ ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรัก เพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริง